อะเมซิ่งเมืองเหนือ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Amazing เมืองเหนือครับ กับผมครับไกด์อนุกูลชัยสุวรรณนะครับ สำหรับรายการ Amazing เมืองเหนือของเรานะครับ ก็เป็นรายการท่องเที่ยวใน แปด จังหวัดภาคเหนือตอนบนนะครับ และใน แปด จังหวัดภาคเหนือตอนบนนะครับสำหรับรายการ Amazing เมืองเหนือที่จะไปนะครับ ผมขอรับรองว่าสถานที่นั้นๆที่เราจะไปนะครับ จะเป็นสถานที่ที่คุณผู้ชมทุกท่านบ่เคยไปมาก่อนแน่นอนครับ และสำหรับรายการ Amazing เมืองเหนือนะครับ คุณผู้ชมทุกท่านสามารถติดตามรับชมย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ YouTube นะครับ หรือว่าเข้าไปที่ Facebook Fanpage นะครับของคลับเหนือ Production นะครับ โดยนะครับเข้าไปที่ Facebook นะครับแล้วพิมพ์ตรงช่องค้นหานะครับว่าคลับเหนือ Production นะครับแล้วก็จะขึ้นมาเป็นหน้าต่างของคลับเหนือ Production แล้วก็เข้าไปคลิกไลค์หรือว่าถูกใจนะครับ ก็จะเห็นเนื้อหาทั้งหมดของรายการของเรานะครับ แล้วก็รายละเอียดกิจกรรมของเราทั้งหมดนะครับ และสำหรับสถานที่ที่เราจะไปในวันนี้นะครับ ผมรับรองว่า Amazing แน่นอน และในวันนี้ครับไม่ใช่ว่ามีแค่ผมเพียงคนเดียวที่จะพาคุณผู้ชมทุกท่านไป Amazing ครับ ยังมีแหมสองสาวนะครับที่จะร่วมเดินทางไปกับเรานะครับ ก็คือน้องนัตตี้และก็น้องส้มนะครับ แต่ตอนนี้สองสาวของเราได้เดินทางล่วงหน้าไปก่อนแล้วนะครับ กับสถานที่ที่เราจะไป Amazing กันในวันนี้ครับ เอาเป็นว่าคุณผู้ชมอยากรู้กันครับว่าเป็นที่ไหน ตัวผมมาเลยครับ สำหรับสถานที่ในวันนี้ครับกับ Amazing เมืองเหนือครับ ครับคุณผู้ชมครับและสำหรับในวันนี้นะครับที่ผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไป Amazing กันนะครับก็คือจังหวัดเชียงใหม่นพบุรีศรีนครพิงค์นั่นเองนะครับจังหวัดเชียงใหม่นะครับเป็นเมืองที่รวบรวมศิลปกรรมโบราณวัตถุตลอดจนนะครับวัฒนธรรมดั้งเดิมของล้านนาไทยเอาไว้นะครับ แล้วก็ตังเชียงใหม่ก็จะแบ่งการปกครองออกเป็นยี่สิบห้าอำเภอด้วยกันนะครับซึ่งในวันนี้นะครับที่เราจะไปก็คืออำเภอแม่แตงนั่นเองนะครับครับเดี๋ยวเราจะต้องไปหาที่พักกันก่อนนะครับสำหรับที่พักวันนี้นะครับผมรับรองเลยว่า ธรรมชาติถูกใจคนที่ชอบพักในแนวธรรมชาติแน่นอนนะครับกับสบายสบายรีสอร์ทถ้าอยากเห็นแล้วไปดูกันเลยดีกว่าครับ
เจ้าสำหรับวันนี้นะเจ้าเราอยู่ในช่วง
ค่ะ
Amazing เมืองเหนือ ซึ่งสนับสนุนโดย
ค่ะ สบายสบายรีสอร์ทค่ะ
สบายสบายรีสอร์ท เปิดประตูสู่ธรรมชาติต้องสบายสบายรีสอร์ท
แน่นอน
อืมซึ่งตอนนี้เราอยู่กันที่สบายสบายรีสอร์ทแห่งนี้แล้วนะเจ้า เจ้าสำหรับตอนนี้นะเจ้าเราก็อยู่กับคุณจานแล้วก็คุณอัสมา
ค่ะ
ซึ่งเป็นเจ้าของรีสอร์ทสวยๆแห่งนี้นี่เอง
ใช่แล้ว ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ นี่คือคุณสางนะคะ แล้วก็
อืม
คุณอัศนาค่ะ
ใช่ ก็วันนี้เราก็จะพาไปเที่ยวที่ที่หนึ่งใกล้ๆอย่างเงี้ย
ใช่แล้ว
ใช่รับรองว่า
ที่ไหนเนี่ย
Amazing แน่นอนมากขอไม่บอกดีกว่าค่ะ
อ่ะ
ใช่ขอเป็นแบบเซอร์ไพรส์
แอบมีเซอร์ไพรส์ด้วยนะคะ
ใช่แน่นอน
เดี๋ยวเราจะไป Amazing ด้วยกัน ดีกว่าเนาะ
ค่ะตื่นเต้นจังเลย
อืม
อยากเห็นแล้วค่ะ เอ๊ะ
เอ๊ะ
เดี๋ยวก่อน
เอ๊ะไกด์อยู่ไหน
พี่ไก่พี่ไก่หาย หายอีกแล้ว
มาแล้ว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 สวัสดีครับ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 อ๋อต้องขอโทษคุณผู้ชมด้วยนะ
อืมหายตลอดเลย
<laughs> วันนี้ไอ้ไปเข้าห้องน้ำมา อืม
ไม่ใช่ว่าแอบหลับเหรอคะ
ก็ นิดหน่อย
อ่าไม่ใช่นะคะ
ขอน้อยนะครับก็สำหรับเดือนนี้เราก็อยู่ที่สบายสบายรีสอร์ทนะครับแล้วสำหรับคุณแซนต้องขอขอบคุณคุณแซนไปคืนไปคืนเขากันนอนกันที่นี่ที่พักแบบสุดยอดมากเลยนะฮะ
อ่านะคะ
ขอบคุณนะคะขอบ
เออจริงๆถ่ายไปว่าสวยจริงๆขอ confirm เพราะว่าเป็น
ขอบคุณมากขอบคุณจริง
เพราะว่าเป็นเป็นเป็นรีสอร์ทธรรมชาติจริง ๆ เลยนะฮะครับผมก็
สวยงามมาก
อ่า
ๆแล้วก็สบายๆกันเองเนาะ
แบบชิวๆชิวๆเหมือนนั้นเหมือน
ตามชื่อของรีสอร์ทเลยนะคะ
ตามชื่อของรีสอร์ทเลยนะครับ
ขอบคุณมาก
<laughs> เอาว่าวันนี้เดี๋ยวคุณแซนจะพาไปแอ่วที่ไหนครับ
เออขอไม่บอกดีกว่า
อืมนะไอ้ยา
เนาะ ขอให้แบบว่าเป็นเซอร์ไพรส์นิดนึง
อันนี
เซอร์ไพรส์เลยนะคะ
้เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
แน่นอนเดี๋ยวกันเองใช่
เต้นแล้วสิ
อ่าโอเคเป็นไงตื่นเต้น
ไว้ไปดูกันเอง ใกล้ๆนี่แหละ Amazing
มีตื่นเต้น
ไปแล้วอ่ะอยากไป
แน่
ตื่นเต้น
แล้วไป
อ่า
ไปเลยดีกว่า
มีแบบ
ไปเลยดีกว่า
กินน้ำชงน้ำชาอะไรอย่างเงี้ยอ่ะนิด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 อ่ะเรานิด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 
ไอ้ยา นิดนึงนะครับเอาว่า เขามาอู้นักกันละ
ไปกันเลยดีกว่า
โอเค
เขาไปกันดีกว่าเดี๋ยวโดยคุณแซนจะคุณแซนถามว่าเขาอู้จื่อพิษตลอด ลิ้นปันกัน <laughs> คุณซานคุณซานนะครับ
ซานนะคะ
กับอัสมา
อัสคุณอัสมานะครับ ก็เอาว่าเขาไปกันเลยดีกว่า
โอเค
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 งั้นตามไปเลยแล้วกัน
เดี๋ยวไปเจอกันพุทธครับ
ครับสำหรับสถานที่ที่คุณซานจะพาเราไปในวันนี้นะครับก็เป็นหมู่บ้านนะครับสี่ชนเผ่านะครับชื่อหมู่บ้านว่าบ้านสี่ดงเย็นนะครับอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นี่เองนะครับเอาเป็นว่าถ้าอยากรู้ว่าหมู่บ้านแห่งนี้นะครับมีวิถีชีวิตอย่างไรนะครับหรือว่าก็สี่ชนเผ่าเป็นอย่างไรเราตามคุณซานไปเลยดีกว่าครับ
ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ที่หมู่บ้าน
สีดงเย็นเจ้า
สีดงเย็นนะคะ อย่างที่คุณซานได้บอกไว้ว่าจะพาเรามาที่นี่นะคะ
ใช่
ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่แล้วที่เอ่อบ้านหมอผี
ค่ะ
อ๋อครับ
ซึ่งเป็นหมอผีชนเผ่า แล้วเขาก็จะมีการประกอบพิธีกรรมตามความเชื่อของ
อ๋อ
อืม
เขาแบบรักษาโรคอะไรต่างๆ
อ๋อ
ประมาณนี้ค่ะ
อ๋อครับ ก็คืออยากรู้ละแต่ก่อนอื่นนะครับเราต้องขอขอบคุณนะครับ
ป้าหลวงบ้านนะเจ้า
ครับ ครับ
ป้าหลวงบ้านสวัสดิ์นะคะ
ครับผมแล้ว
กับอบตชาติชายนะเจ้า
อบตชาชาย
ครับผมแล้วก็หมอผีหมอผีนะครับที่ที่จะที่วันนี้ที่จะเข้าไปทำพิธีกรรมของเรานะครับ
ผีของเรา
ค่ะ
ก็จะว่าพิธีกรรมก็คือการเป็นการอู้มากกว่านะครับว่าเปิ้นเปิ้น
ใช่สนทนากัน
อ่าว่ามันเป็นอย่างไรอ่า
แลกเปลี่ยนความรู้
รายละเอียดเกี่ยวกับพิธีกรรมหลายๆอย่างนะคะ
นะครับ อ่าใช่ใช่ใช่นะครับเอาเป็นว่าอยากรู้ว่า เป็นอย่างไรตัวเข้าไปพอเลยครับ ไปครับ ครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่นะครับในบ้านอ่าหมอผี
หมอผีนะคะ
แล้ว
ครับผม คือตอนนี้คือสังเกตนะครับสังเกตคือว่า
คือ
เปิ้ลเปิ้ลจะมีการลินชานะครับ
เป็นการต้อนรับอย่างหนึ่งนะคะ
ครับผมเป็นการต้อนรับของเปิ้ล
เป็นเครื่องดื่มของ
ใช่
ชาวเผ่า
นะครับเพื่อเป็นมารยาทเจ้าบ้านเปิ้ลลินชาให้เฮาก็ต้องดื่มแม่นก็ครับ
ใช่
ที่จริงมันมีแหมหนึ่งเครื่องดื่มเฮามาสามารถออกอากาศได้ครับ
ค่ะ
อ่า
รู้กัน
ครับผม อ่ะ
Taekwondo.
คือคือมูมูมู
อากุโม
Akubumo.
อ่ะฮะอาคุมู
Akubumo.
อะไรนะครับ
Asumako.
อ่ะ
อากุโมแปลว่าขอบคุณ
Akubumo.
อ๋ออากูมูมู
ครับ
อ๋อครับ
ถ้า
Akubumo.
อ๋ออากูมูมูนะครับก็คือเป็นเป็นเป็นคำพูดคือ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะครับ
นะคะ
อ๋อ ก็สำหรับวันนี้นะครับทางพ่อหลวงและอบตก็ได้ปาเข้ามานะครับอันนี้ท่านนี้ก็คือ
อ่าอเลขาสิงห์เลาะสิงห์มีเป็นหมอผีประจำหมู่บ้านครับ
อ๋อครับ
ค่ะหมอผีนะคะ
ครับผมคือตังตังที่นี่เปิ้นจะมีพิธีกรรมเกี่ยวกับการอ่าดูหมอหรือว่าที่อ่าอย่างก็ อ่า
ป่วยโดยไม่รู้สาเหตุครับ
อ๋อ
อืม
แล้วก็ชาวบ้านก็จะมาหาหมอผีเพื่อที่จะให้หมอผีสื่อกับ
ครับ
จิตวิญญาณว่า อ่าผู้เอ่อคนไข้ที่มาเนี่ย ที่ป่วยน่ะเกิดจากสาเหตุไหน
อ๋อ
หมอผีจะประกอบพิธีกรรม
เห็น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 บอกว่าจะเป็นจะมีการแบบเข้าทรงอย่างอีตัวเองอะครับ
ครับเวลาประกอบพิธีกรรมปุ๊บไม่ หมอผีจะ เข้าทรง
ครับ
แล้วก็จะดู แล้วก็ สามารถชี้ให้เห็นว่าสามารถชี้ได้ว่าเอ่อ คนบุคคลที่มาเนี่ย ที่ไม่สบายมันเกิดจากสาเหตุไหน
อ๋อ
ครับผม
แนะแนะนำมาปีกันมานั่นนายไปนำ
ก็ผมผมก็เคยมารักษาที่นี่
อ๋อ
ตอนตอนตอนที่ประมาณอายุสิบสี่สิบห้าปี
ครับครับคุณผู้ชมครับก็เป็นเป็นเกี่ยวกับความเชื่อนะครับของชนเผ่านะครับที่ที่เรื่องการรักษาโรคโดยการใช้ หมอผีนะครับก็ เป็นอย่างที่ Amazing ครับ แล้วก็แถมอย่างหนึ่งก็คือที่นี่เพิ่นจะมีประเพณีอย่างครับ
อ่าที่นี่จะมีประเพณีกินวอนะครับคือปีใหม่ของชาวลีซู
ครับ ครับ
ก็ ปีนี้ตรงกับอ่าวันที่สิบ สิบเอ็ดกุมภาครับ
ครับ อ๋อก็คือเป็นการกินว่าก็คือเป็นเทศกาลปีใหม่
เทศกาลปีใหม่
อ๋อว่าสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับเป็นอย่างสูงเลยนะครับสำหรับพ่อหลวงนะครับแล้วก็อบตแล้วก็ เหยียบเขานะครับแล้วก็ปี้ด้วยนะครับหมูจักจื้อบนห้องปี้ไปก่อน <laughs> นะครับเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนักๆแล้วก็เดี๋ยวเราไป กันแฮมตี้หนึ่งนะครับติดตามว่าวันนี้คุณซานจะปาไปที่ไหนแฮมครับ ไปกันเลยครับ ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราก็จะได้ไปดูนะครับแฮมผลิตภัณฑ์หนึ่งนะครับของ ชนเผ่าที่นี่ก็คือว่าเครื่องเงินนะครับที่เพิ่นจะ ทำผลิตขึ้นมาแล้วออกจำหน่ายนะครับซึ่ง อู้ได้ว่าเป็นการจำหน่ายตลาดโลกแทบจะว่าได้นะครับเพราะว่าต่างชาวต่างชาตินะครับที่เพิ่นจะมา ซื้อหรือว่าห้ามซื้อไปนะครับ ไปดูครับสังเกตครับตอนนี้พิธีกรของเราสนใจขนาด
สวัสดีเจ้า ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ ศูนย์ทำเครื่องเงินนะเจ้า คือเป็นอย่างไรค่ะ
อ่าที่นี่เป็นแหล่งผลิตเครื่องประดับของ พี่น้องชาวลีซูนะครับ อ่าที่นี่ก็จะรับผลิต เอ่อเครื่องประดับไม่ว่าจะเป็นอันนี้จะเป็นเครื่องแต่งกายของผู้หญิงนะครับ อันนี้จะเป็นเครื่องประดับ
อันนี้เป็นเครื่องแต่งกายของผู้หญิงเจ้า